بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับก็อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับขอชุกร ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ได้ทรงให้ความสะดวกให้ความง่ายดาย แก่พวกเรานะครับในการปฏิบัติอิบาดะห์นะครับซึ่งเป็นที่ทราบกันดีพี่น้องว่าพวกเราทุกคนมีชีวิต อยู่ในโลกดุนยานี้ในฐานะ บ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างพวกเราขึ้นมาแล้วเนี่ย พระองค์ก็ได้สั่งใช้ให้พวกเราทำตามคำสั่งของพระองค์ และพระองค์ก็ยังห้ามพวกเราจากการกระทำบางอย่างที่พระองค์ได้ทรงห้ามเอาไว้ฉะนั้นในหมู่มนุษย์ทั้งหมดที่ถูกสร้างขึ้นมาล้วนแต่เป็นบ่าวของอัลลอฮฺตะอาลาทั้งสิ้น ฉะนั้นเมื่อเราพิจารณาให้ดีเราจะพบว่าในหมู่บ่าวของอัลลอฮฺตะอาลาที่พระองค์ทรงสร้างขึ้นมานี้ มีทั้งคนที่เชื่อฟังอัลลอฮ์ และมีทั้งคนที่ฝ่าฝืนและไม่เชื่อฟังอัลลอฮ์แต่ทั้งหมดก็ยังล้วนเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้นโดยเหตุนี้เองจึงทำให้เราเนี่ย มีฐานะที่แตกต่างกัน ไม่ใช่เรื่องทรัพย์สินเงินทองนะครับแต่ฐานะในที่นี้คือฐานะนะที่อัลลอฮ์ตะอาลา แตกต่างกันทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์ซึ่งเราจะไม่สามารถอยู่ในขั้นสูงหมายความว่าได้รับการตอบแทนในฐานะที่สูงส่งณที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้จนกว่าว่าเราจะเป็นบ่าวที่แท้จริง เราเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ตะอาลาเหมือนกันแต่เป็นบ่าวที่แท้จริงหรือเป็นบ่าวที่จอมปลอมฉะนั้นอัลลอฮ์ตะอาลาได้กล่าวเอาไว้ในตอนท้ายของซูเราะห์อัลฟุรกอนนะครับพระองค์ได้บอกให้พวกเรารู้ถึงลักษณะของบ่าวของพระองค์ที่แท้จริงเอาไว้ฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราทุกคนควรจะต้องศึกษาและควรจะต้องหาความเข้าใจว่าใครคือบ่าวที่แท้จริงของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์ได้ทรงสัญญาไว้ด้วยกับรางวัลอันยิ่งใหญ่ ในวันกิยามะห์นะครับอัลลอฮ์ตะอาลาได้บอกเอาไว้ในท้ายซูเราะห์อัลฟุรกอนให้เรารู้ถึงลักษณะของบ่าวของพระองค์แปดประการด้วยกันประการที่หนึ่งบ่าวที่แท้จริงของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพวกเขาจะเป็นคนที่มีความสงบเสงี่ยมมีความสำรวมมีความอ่อนน้อมถ่อมตนต่ออัลลอฮ์ และอ่อนน้อมถ่อมตนต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันอัลลอฮ์ตะอาลากล่าวเอาไว้ในอัลกุรอานบอกว่าวะอิบาดุรเราะห์มานิลลซีนยัมชูนะอะลัลอารฎิฮาวนา อัลลอฮ์บอกและบรรดาปวงบ่าวของอัลเราะห์มานใครเป็นอัลเราะห์มาน อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮ์บอกว่าและบ่าวของผู้ทรงกรุณาเมตตาปราณีพวกเขาคือบรรดาผู้ที่เดินอยู่บนหน้าผืนแผ่นดินในสภาพที่สำรวม สงบเสงี่ยม มีความอ่อนน้อมถ่อมตนต่ออัลลอฮ์ใช่ไหมครับและไม่ยะโสต่อเพื่อนมนุษย์แปลว่ามีความอ่อนน้อมต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันวะอิซาคอตบะฮุมุลญาฮิลูนกาลูซะลามาแต่ว่าหากว่าในขณะที่เขาเดินอยู่บนหน้าผืนแผ่นดินเขาต้องเดินไปเผชิญหน้ากับคนญาฮิล คนโง่ คนไม่มีความรู้ใช่ไหมคนที่ชอบพูดจาเอะอะโวยวายเสียงดัง อัลลอฮ์บอกว่าอย่างไงพี่น้องกอลูซาลามาว่าเขาจะกล่าวว่าอะไรว่าเขาจะกล่าวถ้อยคำที่ดีและถูกต้องและจะกล่าวถ้อยคำที่ไม่ทำให้เกิดอันตรายขึ้นแก่ตัวเอง ถ้อยคำที่พูดไปแล้วจะไม่เกิดอันตรายใช่ไหมครับจะไม่เอาพิมเสนไปแลกกับเกลือใช่ไหมไปเจอคนโง่คนไม่มีความรู้ไม่ใช่เจอตรงไหนก็ไปเถียงไปด่าไม่ใช่พี่น้องนั่นคือลักษณะของคนที่ ไม่ได้เป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริงฉะนั้นนี่เป็นลักษณะประการแรกประการที่สองอัลลอฮฺบอกไว้ในกุรอานบอกว่าพวกเขาจะรักษาการละหมาดในยามค่ำคืน พวกเขารักษาการละหมาดในยามค่ำคืนนั่นหมายความว่าก่อนที่เขาจะรักษาละหมาดในยามค่ำคืนนั้นเขาจะต้องรักษาละหมาดห้าเวลาเสียก่อน ห้าเวลาหมายความว่าฟัรดูห้าเวลาจะต้องรักษาฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เป็นความพิเศษขึ้นมา เห็นไหมครับหลังจากที่เขารักษาละหมาดฟัรดูแล้วเขายังรักษาละหมาดซุนนะห์ที่เป็นละหมาดที่มีความประเสริฐรองลงมาจากฟัรดูห้าเวลาคือละหมาดอะไรพี่น้องละหมาดในยามค่ำคืนอัลลอฮ์บอกว่าวัลลซีนยะบีตูนะลิร็อบบิฮิมซุจญะดะวะกิยามาพวกเขาจะใช้เวลาในยามค่ำคืนไปในการสุญูดไปในการรุกูอ อิบาดะห์อะไรพี่น้องใช้การสุญูดใช้การรุกูอละหมาดแสดงว่าเขาใช้เวลากลางคืนไปกับการละหมาดเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและละหมาดในยามค่ำคืนเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่ ตั้งแต่หลังละหมาด อิชาใช่ไหมครับละหมาดวิเตรเราจะละหมาดตั้งแต่ตอนต้นของเวลากลางคืนจะละหมาดในช่วงกลางของเวลากลางคืนหรือจะละหมาดในช่วงเศษหนึ่งส่วนสามสุดท้ายของเวลากลางคืนใช่ไหมครับฉะนั้นหากว่าเรารักษาสิ่งเหล่านี้ได้ละหมาดวิเตรก็ดีละหมาดตะฮัจญุดก็ดีฉะนั้นในเดือนรอมฎอนจึงเป็นโอกาสอันดีที่เราจะฝึกฝนการละหมาดในยามค่ำคืนใช่ไหมครับฉะนั้นหากว่าเรารักษาได้เราจะมีหนึ่งคุณลักษณะที่เป็นบ่าวที่แท้จริงของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประการที่สาม เขาจะกลัว กลัวและหวั่นเกรงไฟนรกใช่ไหมไม่ใช่ว่าหวังรางวัล ตอบแทนในสวรรค์อย่างเดียวนะแต่กลัวนรกด้วยอัลลอฮฺบอกวัลลซีนยะกูลูนะร็อบบะนัศริฟอันนาอะซาบะญะฮันนัม ประการที่สามพวกเขาคือบรรดาผู้ที่กล่าวกล่าวที่นี้แปลว่าขอดุอาต่ออัลลอฮ์ขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์บอกว่าโอ้อัลลอฮ์ขอพระองค์ได้โปรดปัดเป่า การลงโทษในไฟนรกยะฮันนัมให้พ้นไปจากพวกเราเลยเถิดเพราะแท้ที่จริงการลงโทษในไฟนรกยะฮันนัมนั้นมันคือการลงโทษที่จะเกิดขึ้นตลอดกาลหากเราตายในสภาพที่เป็นผู้ปฏิเสธศรัทธาอินนะอาซาบะฮะกานะฆอรอมาฉะนั้นในลักษณะนี้ไม่ได้แปลว่าเราขอความคุ้มครองให้พ้นจากไฟนรกอย่างเดียวนะแต่การขอความคุ้มครองให้พ้นจากการลงโทษในไฟนรกยังมีความหมายครอบคลุมไปถึงการขอความคุ้มครองให้พ้นจากการกระทำที่จะนำพาพวกเราไปสู่การลงโทษในไฟนรกอินนะฮาซาอัตมุสตะกัรรันวะมุกามาเพราะแท้ที่จริงการลงโทษในไฟนรกยะฮันนัมมันช่างเป็นที่อยู่และที่พำนักที่ชั่วช้ายิ่งใช่ไหมครับลักษณะที่สี่ นั่นคือคือการที่เขาให้ความสำคัญกับการใช้จ่าย ฮะบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะต้องให้ความสำคัญจะต้องระวังเวลาใช้จ่ายใช้จ่ายในที่นี้หมายถึงอะไรใช้จ่ายในสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลากำหนดว่าจำเป็นจะต้องจ่ายเราใช้จ่ายและสิ่งใดที่ศาสนาส่งเสริมให้เรากระทำเราก็รักษาแต่ทั้งสิ่งที่ศาสนาบอกว่าจำเป็นจะต้องจ่ายและสิ่งที่ศาสนาส่งเสริมคือซอดาเกาะห์สิ่งที่จำเป็นคืออะไร นะฟะกอฮ์ให้แก่ตัวเองนะฟะกอฮ์ให้แก่คนในครอบครัวให้แก่ลูกให้แก่ภรรยาใช่ไหมครับซะกาตนี่คือสิ่งที่จำเป็นเราใช้จ่ายสองสิ่งที่ศาสนาส่งเสริมคือซอดาเกาะห์ฉะนั้นสิ่งใดก็ตามที่ศาสนาใช้ให้เราจ่ายเนี่ยเราใช้จ่ายแบบไหนแบบพอดี ใช่ไหมครับแบบพอดีไม่ใช่แบบว่าสุรุ่ยสุร่ายฟุ่มเฟือยใช้จ่ายแบบมือเติบใช่ไหมครับไม่ทำแบบนั้นและก็จะต้องไม่เป็นคนที่ตระหนี่ทีเหนียวใช่ไหมครับอัลลอฮ์บอกวัลลซีนะอิซาอันฟะกูลัมยุสริฟูวะลัมยักตุรูวะกานะบัยนะซาลิกะกอวามาอัลลอฮ์บอกว่าลักษณะที่สี่คือพวกเขาคือบรรดาผู้ที่เมื่อเขาใช้จ่าย พวกเขาจะไม่สุรุ่ยสุร่ายเพราะการสุรุ่ยสุร่ายนั้นเป็นลักษณะของใคร พี่น้องของชัยฏอนแต่ที่เราจะได้เป็นบ่าวของอัลลอฮ์ตะอาลาอย่างแท้จริงกลับกลายเป็นพี่น้องของชัยฏอนเพราะอะไรเพราะฟุ่มเฟือยสุรุ่ยสุร่ายจ่ายเกินความพอดีและเขาก็จะไม่ตระหนี่ถี่เหนียวขี้เหนียวขี้งกแต่เขาจะอยู่ระหว่างกลางแปลว่ามีความพอดีนะครับฉะนั้นนี่เป็นลักษณะที่สี่ลักษณะที่ห้านั่นคือการที่พวกเขาจะต้องออกห่างจากสิ่งที่เป็นบาปใหญ่กะบาเอรทั้งหมดจะต้องออกห่างไม่ใช่ไม่ทำนะ ไม่ใช่แค่ไม่ทำอย่างเดียวนะแต่จะต้องออกห่างให้พ้นจากสิ่งที่จะนำพาไปสู่การกระทำบาปนั้นๆด้วยและบาปที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวไว้ในอายะห์ถัดมาเนี่ยคือหนึ่งในบาปใหญ่ที่สุดจากบรรดาบาปใหญ่สามอย่างหนึ่งชิริก ชิริก พอเราหันกลับมามองชีวิตเรากับคนในสังคม ข้อแรกแทบจะหนีไม่พ้นชิริกสอง การฆ่าชีวิตที่บริสุทธิ์สาม ซินาผิดประเวณีข้อที่สองฆ่าชีวิตที่บริสุทธิ์พี่น้องดูทุกวันนี้ ลูกฆ่าพ่อลูกฆ่าแม่ เห็นไหมเข็นฆ่ากัน อย่าว่าแต่คนที่ไม่ใช่มุสลิมคนที่เป็นมุสลิมเองก็ดี ในสังคมมุสลิมพี่น้องเพราะอะไรเพราะเขาไม่ได้มีอีมานเพราะเขาไม่ได้จะเป็นบ่าวของอัลเลาะห์ตะอาลาอย่างแท้จริงสามกับการผิดประเวณีฉะนั้นสามสิ่งนี้อัลลอฮ์บอกว่าวัลลซีนะลายะดะอูนะมะอัลลอฮิอิลาฮันอาครและพวกเขาคือบรรดาผู้ที่จะไม่วิงวอนขอต่อพระเจ้าอื่นนอกจากอัลลอฮ์ตะอาลาเป็นอันขาดไม่วิงวอนแปลว่าไม่ขอดุอาต่อสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์และไม่อิบาดะห์ต่อสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์ตะอาลาเป็นอันขาดแปลว่าไม่ทำชิริกเลยสองวะลายักตุลูนันนัฟซัลลตีฮัรรมัลลอฮุอิลลาบิลฮักและพวกเขาจะไม่ฆ่าชีวิตหนึ่งชีวิตใดที่บริสุทธิ์ที่อัลลอฮ์ห้ามมิให้เขาเข่นฆ่านอกจากด้วยความชอบธรรมใช่ไหมครับวะ วะลายัซนูและพวกเขาก็จะไม่ทำซินาไม่ผิดประเวณี ประการที่หกพวกเขาจะต้องออกห่างจากสถานที่ที่ไม่ดี สถานที่ที่เป็นอโคจรสถานบันเทิงแหล่งอบายมุขการพนัน ตีไก่ เล่นไพ่ ไฮโล ทั้งหลายทั้งแหล่หรือสถานที่ที่เป็นที่เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวที่ ที่มีการเสพสิ่งเสพติดที่มีการกินเหล้ากินของมึนเมานี่คือสถานที่ที่คนเป็นบ่าวของอัลเลาะห์ตะอาลาอย่างแท้จริงจะไม่ต้องเข้าจะไม่เข้าไปอยู่ในสถานที่แห่งนั้นเพราะอัลเลาะห์บอกวัลลซีนะลายัชฮะดูนัซซูรพวกเขาจะไม่เป็นพยานเท็จจะไม่พูดเท็จจะไม่พูดโกหกและจะไม่อยู่ร่วมกับสถานที่ที่เป็นความเท็จหรือเป็นสิ่งที่ไม่ดีสถานที่ที่เต็มไปด้วยการหลงทางหรือการกระทำที่เป็นอุตริกรรมหรือการกระทำที่เป็นสิ่งที่ผิดต่อหลักการศาสนาหรือการกระทำที่เป็นสิ่งที่อัลลอฮ์และรอซูลห้ามหรือสถานที่หรือวงสนทนาที่นินทาให้ร้ายป้ายสีหรือเสียดสีหรือดูหมิ่นเหยียดหยามพี่น้องของเขาฉะนั้นสถานที่แห่งนี้จะต้องเป็นสถานที่ที่คนที่เป็นบ่าวของอัลลอฮ์จะต้องหลีกห่างให้ไกลแต่หากว่าเขาเผอิญผ่านไปยังที่แห่งนั้นอัลลอฮ์บอกว่าอิดามัรรูบิลลาวิ หากว่าเขาผ่านไปยังสถานที่แห่งนั้นเรื่องไร้สาระเขาไปแบบไหนมัรรูกิรอมาเขาจะไปในสภาพที่มีเกียรติแปลว่าผ่านไปอย่างมีเกียรติมัรรูแปลว่าผ่านไปนะไม่ได้เข้าไปร่วมนะผ่านไปอย่างมีเกียรติแปลว่าไม่เข้าไปไปไม่ไปร่วมการกระทำและเป็นพยานในการกระทำที่ไม่ถูกต้องประการที่เจ็ด พวกเขาให้ความสำคัญกับคำพูดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นหมายถึงบทบัญญัติของพระองค์นั่นหมายถึงอัลกุรอานและสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานลงมายังท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัลลอฮ์ตะอาลากล่าวบอกว่าวัลลซีนะอิซาซุกิรูบิอายาติร็อบบิฮิมอัลลอฮ์บอกว่าและบรรดาพวกเขาคือบรรดาผู้ที่เมื่อมีคำกล่าวมีคำเตือนมีการพูดถึงสัญญาณต่างๆของพระผู้เป็นเจ้าของพวกเขาเมื่อมีการพูดถึงอัลกุรอานพูดถึงสุนนะห์ของท่านรอซูลสัญญาณต่างๆของพระองค์เนี่ยลัมยะคิรุอะลัยฮาพวกเขาจะไม่หันหลังซุมเมาวะอุยานะเหมือนดังคนที่หูหนวกตาบอดแปลว่าอะไรเมื่อมีการพูดเมื่อมีการอ่านเมื่อมีการชี้แจงมีการอธิบายเขาจะตั้งใจฟังและจะศรัทธาและจะยอมรับและจะปฏิบัติตามไม่ใช่ว่าหันหลังฉันหนีไปก่อนเหมือนคนอะไรหูหนวกตาบอดเหมือนคนที่ไม่ได้ยินและไม่รับรู้อะไรทั้งสิ้นฉะนั้นหากว่าเราเป็นบ่าวของอัลเลาะห์ตะอาลาอย่างแท้จริงเราจะต้องหันหน้าเข้าหาอัลกุรอานดำรัสของพระองค์และสิ่งที่พระองค์ได้ทรงประทานลงมาด้วยการฟังด้วยการเรียนรู้ด้วยการปฏิบัติตามยึดมั่นและตัดสินด้วยกับสิ่งที่พระองค์ได้ทรงประทานลงมาและประการสุดท้ายนั่นก็คือการที่พวกเขาจะต้องให้ความสำคัญกับการขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาปรับปรุงตัวของเขาปรับปรุงครอบครัวของเขาดังที่อัลลอฮฺตะอาลากล่าวบอกว่าวัลลซีนะยะกูลูนร็อบบะนาฮับลานามินอัซวาจินาวะซุรริยาตินากุรเราะตะอายุนวะญะอัลนาลิลมุตตะกีนะอิมามาและพวกเขาคือบรรดาผู้ที่กล่าวดุอาขอดุอาต่ออัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าโอ้อัลลอฮฺขอพระองค์ได้โปรดประทานภรรยาให้แก่พวกเราประทานลูกให้แก่พวกเราซึ่งเป็นภรรยาและเป็นลูกที่ทำให้พวกเราเนี่ย มีความปิติยินดีเวลาที่พวกเราเห็นรู้สึกชื่นตาชื่นใจแต่แม้เป็นที่รื่นรมย์สำหรับดวงตาของพวกเราแปลว่าเมื่อเห็นลูกเมื่อเห็นภรรยาแล้วรู้สึกดีใจรู้สึกมีความสุขขออัลเลาะห์ตะอาลาให้เรามีภรรยาและมีลูกที่มีคุณลักษณะเหล่านั้นวะญะอัลนาและให้พวกเรานั้นเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้ที่มีความยำเกรงไม่ได้ขอให้เรามีความยำเกรงอย่างเดียวนะ แต่ให้เราเป็นแบบอย่างที่ดีสำหรับผู้ที่มีความยำเกรงและพี่น้องรู้ไหมว่านี่คือแปดลักษณะของบ่าวของอัลเลาะห์ตะอาลาอย่างแท้จริงแต่รางวัลที่อัลเลาะห์ตะอาลาสัญญาเอาไว้คืออะไรอุลาอิกะยุจซานัลกุรฟะตะ บิมาซอบรูชนเหล่านั้นพวกเขาจะได้รับการตอบแทนด้วยกับอัลกุรฟะ กุรฟะคืออะไร คือที่พักคือบ้านที่อัลเลาะห์ตะอาลาเตรียมไว้ให้ในสวรรค์กุรฟะเป็นยังไง กุรฟะคือบ้านหลังหนึ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาเตรียมไว้ให้แก่ชาวสวรรค์ซึ่งเป็นที่พำนักที่จะมีลักษณะที่สูง สูงขึ้นไปข้างบน หากว่าเราอยากจะรู้ว่าชาวสวรรค์มองเห็นที่พำนักของพี่น้องของเขาที่อาศัยอยู่บนฮุรฟ้าเนี่ยสูงแค่ไหนเนี่ยให้มองเวลาที่เราออกไปมองท้องฟ้าข้างนอกมองดูดวงดาวที่อยู่เหนือศีรษะของเราสูงขึ้นไปข้างบนในวันกิยามะห์ชาวสวรรค์ที่อยู่ในที่พำนักต่ำกว่าพี่น้องที่อยู่บนฮุรฟ้าจะเห็นพี่น้องของเขาที่อยู่เบื้องบนว่าสูงเหมือนตอนที่เขาเนี่ยมองเห็นดวงดาวในโลกดุนยาฉะนั้นนี่คือสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาสัญญาเอาไว้ใครจะได้ ใครพี่น้องคนที่ปฏิบัติแปดอย่างนี้ได้แต่ไม่ใช่คนธรรมดาจะทำได้นะอัลลอฮ์บอกว่าบิมาซอบารูแปลว่าเขาจะต้องมีความอดทนอดกลั้นในการที่จะฝึกฝนตัวเองให้เขาสามารถที่จะกระทำแปดประการที่กล่าวมาก่อนหน้านี้ได้อัลลอฮ์บอกคอลิดีนะฟีฮาฮัสนัตมุสตะกัรรวะมุกามาพวกเขาจะอยู่ในสวรรค์ตลอดกาลซึ่งเป็นที่พำนักและที่อาศัยที่ที่รื่นรมแปลว่ามีความสุขยิ่งนักฉะนั้นนี่แหละท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลเลาะห์ตะอาลาทั้งหลายครับเราไม่อยากได้หรือสวรรค์ไม่อยากได้อุรฟ้านี้ที่พำนักที่อยู่บนที่พักที่สูงขึ้นไปเบื้องบนฉะนั้นนี่คือรางวัลที่อัลเลาะห์ตะอาลาสัญญาไว้สำหรับใครสำหรับคนที่เป็นบ่าวของอัลเลาะห์ตะอาลาอย่างแท้จริงฉะนั้นนี่คือเดือนรอมฎอนนี่คือเดือนแห่งการฝึกฝนให้เรานั้นกระทำในสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาสัญญาว่าหากว่าเราทำได้อัลเลาะห์ตะอาลาจะตอบแทนพวกเราด้วยกับรางวัลอันยิ่งใหญ่ในวันกิยามะห์ศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม